เฮ้ยข้างหลังหาละ
โอ้โหไม่โดน
โอ้โหผมยิงอย่างเงี้ย โดนผีหลอกก็จะตายอยู่แล้ว มาเจอไอ้พวกนี้อีก
อือหือ หาให้หลบก่อนนะ
เฮ้ยมีเสียงเท้า อยู่ใกล้ๆพี่เลย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ข้างบน
หายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
Your squad mate has failed. They are returning to base.
โอ้โหเอ้ยตายแล้วผม
I A.
อือหือ
Enemy surveillance is active.
อะไรนะ ฮะ
Stay low or use the water for concealment.
ในแมปโอเค เออเฮ้ยหัวแตก
หัว โอ้โห
โอเค
ขึ้นเครื่องเลยทีเดียวนะฮะ
ไม่ให้วอร์มปืนกันเลยนะ
เพื่อนตามมาเลยครับไม่ต้องวอร์ม
โอเคครับผม อะไรห้อยหลังมาอ๋อมีเคนายด้วยเหรอ
อ้าว มีหมามาด้วยนะ
เฮ้ยอย่า เดี๋ยวอ่ะ
Mark a drop point for your squad. You will lead them in.
บาตอโลโย
เราต้องแข็งนะพี่มา
ทราบแล้ว แข็งแข็งแข็ง
Gas is closing on your position.
เชื่อเรานายเชื่อเรา มันก็มืดดีเหมือนกันนะ เมตร เหลืออะไรหรอวะ โดนแล้วนะ
ไปพี่
ล่อนก่อน โดดอีก โอเค ล่อนอีก โดดอีกนี่ฮะเทคนิคการไปไกล ล่อนก่อน โดด ตามสบายครับ คุณคิดออฟ ซาตาน ลุงพิษแห่งผี
เฮ้ย
ซาตานซาตาน
เรามาแล้วบ้านเรานี้ไม่มีการผิดพลาดนะ
โอเค
เพราะเราลงบ้านเราก่อนนะ
ลูกซองใช่ไหม พกด้วยเลยลูกซองถ้างั้น ลูกซองแล้วก็เป็นกลโอเคโดรน เฮ้ย แม่งเอ้ย
โดนจำสแกร์ยังไงล่ะ อาการเป็นยังไงครับบอกหมอเลยครับ เก็บสะดุ้งนะฮะ
กูไม่เปิดกล่องแล้วไม่เปิดกล่องเกมนี้แล้ว เมื่อไหร่มันจะหมดเวลาวะเนี่ย
เรามีหมาขู่ข้างหลัง
คือ ด่านนี้แม่งก็มีนะไอ้กล่องผีเนี่ย
ใช่ใช่มีมี
โอ้โห
ขู่ยับอ่ะ
พกล่มมาเยอะ ไปฮะ บันเทิง
หมวดบันเทิงนะประมาณนี้
คนเล่นจะช็อกตายแล้วครับผม คิดดู Resident Resident Evil ยังไม่เล่นเนี่ย เอ้ย
โดนแล้วอ่ะ
เหนื่อย มึงแม่งเลย
เยอะจัด
เอ่อ Thunder เปิดกล่องให้พี่ทีนะรอบหน้านะ
<laughs> มันต้องประกบพี่เลยงั้น
ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ มันไม่เหมือนกันอะเอฟเฟกต์อะ เอฟเฟกต์มันไม่เหมือนกันนะดินี่ไอ้เหี้ย เปิดหันหลังแม่งเลย
You got gas moving in.
ได้อะ
ไม่รู้ดิมันมีไม่มีหันหลังใส่เมื่อกี้ โอเค
มันเป็นบางกล่องไหมอะมันไม่ได้ทุกกล่อง
เป็นฟัด Razorback เฮ้ย หาแล้วซอมบี้
Black site is secure. All clear.
มีบ่
เอ้า ทำไมนายเอามาแจกเราอ่ะ ตกตรงหน้าพี่เลยอ่ะแล้วแม่งควันมีควันด้วย เอ้า เกิดอะไรขึ้นวะ ชอบชอบชอบ
Some of your team is still outside the safe zone.
ชอบ พอยังเฮ้ยอะไรอ่ะ submachine gun เดอร์เจ๋งว่ะ เป็นลูกซองยังเอาอยู่ไหมกู เนอะ ดูห้าเลยนะโอเคเอามาก่อนโอ้โหไม่มีกระสุนเลย โอเค
เฮ้ยเอาฟ้าฟ้านั่นอะไรวะ
เอามาก่อนเดี๋ยวเจอลูกซองสวยๆค่อยเอามาแล้วกัน โอเคครับผม
มันเป็นอะไรฟ้าฟ้าวะนะโอ้ย ยู เอฟ โอ พี่
ฮะ
มี ยู เอฟ โอ ด้วย
ยูโบ
เออ
ไล่เอเลี่ยนกันไหม มันคงไม่น่ากลัวเท่าไอ้พวกนี้หรอกมั้ง
อืมมันอยู่นี่อะพี่
โอเคครับผม
ไม่มันอยู่นอกวงพี่ไกลจัด
ลือ
โอ้ รอกล่องไหนกล่องไม่ drop แล้วดิ
โห นานเหลือเกินซื้อเองเลยไป ซื้อเองสักปืนไหม อันนี้ดีกว่า มีเสียงดนตรีนี่อีกแล้วเอาแกกล่องเนี้ย หันหลังแม่งเลย ไม่มี
แจ๋ว
เอ้ย เฉยแม่ง
Let's clean the field of these a-holes.
โอเคเริ่มชินแล้วเริ่มชินแล้ว
เริ่มชินแล้วนะ
เริ่มชินแล้วแม่งไอ
After I clean myself.
ไอกล่องในห้องน้ำยังมีอีกอะ
<laughs>
อะไรวะ
เฮ้ยมีรถใหญ่พี่
โอ้ไม่บอกกันเลยนะว่าไอ้นี้ก็มี โอเคครับ เฮ้ย มีรถมาว่ะ thunderz
เออรถมารถมา
โอ้แม่งเป็น
Hostile U A V in this sector.
พี่ระวังพี่ระวังผมไม่อยู่มุมยิงได้
เข้าไปแล้ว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 
มันจะมาซื้อเพื่อนมันจะมาซื้อเพื่อนเดี๋ยวรอรออยู่รออยู่
โอเครู้เรื่อง
ระวังนะพี่หลบไว้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มองไม่เห็นนะเด็
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นู่นเหรอ
ใช่ใช่ ไปหลังเนาะไปหลังเนาะ
เฮ้ยข้างหลังหาละ
โอ้ไม่โดน
กูโดนยิงอย่างเงี้ย โดนผีหลอกก็จะตายอยู่แล้ว มาเจอไอ้พวกนี้อีก
They aren't a cat person.
อือหือ หาที่หลบก่อนนะ
เฮ้ยมีเสียงเท้า อยู่ใกล้ๆพี่เลย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ข้างบน
ข้างบนโอเค
ข้างบนข้างบนข้างบนนี่อือหือ
โอ้ตรงนู้นว่ะ
Gotta lick your wounds and get back in the fight.
เยอะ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 
โอ้ มาร์คมาร์คมันบัง
อืม
ไม่เห็น
Dumb dog lover
ต้องไปแล้วผมต้องต้องออกครับ
ไปลอยหลัง
เยอะจัด
เฮ้ยหายละ
ข้างบนเยอะผมสู้ไม่ได้เดี๋ยว
โอ้โหเรียบร้อย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ลงมาแล้ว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  อือหื
ล้มล้มล้ม
อ โอ้โหมีกล้องกลางคืนเอามาจากไหนกันวะ
Your squad mate is in the gulag now.
เพื่อนไปไหนเนี่ย
กู
If they survive,
ร่วงหมด
they redeploy.
หายแล้ว
ตกคุกอีกแล้วผม
Your squad mate was sent to the gulag.
เห็นว่าเราเข้าได้ออกได้ นี่ให้เข้าจังเลยนะ
They'll fight for a chance to redeploy.
ถอยแล้วครับ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
Your squad mate has failed. They are returning to base.
โอ้โหเอ้ยตายแล้วผม
I A. It is up to you now. Your squad mate lost the fight. Now they return to base.
แว่นเขาเก็บกันที่ไหนครับ มีใครมาจะบอกได้บ้างไหมฮะตามแมปหรือเปล่า
ทำแบบไปแล้ว
Pause. Reloading!
เราไม่เคยเจอเลยนะ
Gas is closing. Get to the new safe zone.
ขอหัวคมๆหน่อยขอหัวคมๆหน่อย อือหื
Occupation scan.
อ
Done. Perfectly executed.
Enemy surveillance is active.
อะไรนะ ฮะ
Stay low or use the water for concealment.
ในแมปโอเค เออหือหัวแตก
หัว
I know a stray when I see one.
ก่อก่อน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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาร์คตลาดให้
Give me that yummy ammo goodness.
โอเค ตรงนี้ไหมตลาดนี้ไหมตรงหน้าเรา เลย
Locations marked.
ไปดีกว่านะ
อ้าว มาร์คไม่ได้วะ รถตามมาวะ ยิงไล่ตูดมาเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะ ไม่ไหวไม่ไหวเยอะเกินสองสตีอ่ะเอาข้อหัวรัวๆ
ไอครับผม อันนี้อันนี้ทีม snipe ของของพวกเรานะ น้องคนนี้มูนานิซ่า
หัวคมๆไป
ติดตามได้ทางช่อง Thunder นะครับ ชื่อ Thunder Thunder สายฟ้าครับ T H U N D E R
แซดด้วยครับอย่าลืม
Z ด้วยครับผม เป็นไงฮะ ขายไม่ครบครับผม
หาเข้าหาไม่เจอนะ
<laughs> มือ snipe เรานะ แล้วก็จะมีอีกคนนึงเป็นมือ scout ครับ โคตรแท้ง อีกคนนึงก็คือ สาย support จ่าเก้าจ่าเก้าสายชุบทีม
ชุบอย่างเดียวนะ
ส่วนผมนั้นไซส์คือ Survivor นั่นเอง ผู้รอด โอเคปีนขึ้นไปเลย ไอหอดูดาวนี่ไม่พังเหรอเนี่ย
มันเปลี่ยนไหมโอ้โหผิด
เอ๊
ผิดอีกเอา
ปิดหมดเลยนะ เหมือนเป็นแบบประมาณว่าซอมบี้บุก
ที่ต้องหาตังค์ก่อนไง
เอ่ออีกคนนึง
เนี่ย
อีกคนนึงบอกว่านอนแล้วครับผมไม่ค่อยสบาย อีกคนนึงเมียแย่งคอมเล่นครับ
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
ฝากด้วย ความหวังหมู่บ้านโอเค ลอยครับผม มาแล้วครับ พอมาส่งเลยอ่ะ วี พี จัด กล้องดี
มี อาร์ พี เค ให้นะ
เอ่อหมายถึง
เต็มจอครับผม
ทันเดอร์เอา
อืม
เอาตังค์พี่ไหม
เอาไปไหมพี่แมวแมวแมว
หายแล้ว เอาอะไรดีวะ ซื้ออะไรดีวะ
ปืนผมพร้อมอยู่แล้ว
ซื้อปืน snipe โอเค snipe กับ submachine gun อยู่ไหนวะ โอเค โอเค รู้เรื่อง บวกแล้วบวกเหรอ
บวกอีกแล้วนะ
They aren't a cat person. I'm I.
โอ้โหออกตลอดเลยวะ
That armor looks
โอเค
claw on you.
มาโชว์ snipe เขาดูหน่อย เฮ้ย ชิบหายแล้ว โดนโดนล้อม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 
อือหือเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว บ้าเอ้ยเร็วจัด
โดนหลังว่ะ โอ้โห
ใช่มันเข้ามาแล้วปะเนี่ย
เอ้า โอเคโบสอยู่แบ็คครับผม แล้วทำไมร่วงคนเดียว โอเค เอ้าเพื่อนร่วง เด้อข้างหน้ามีมงกุฎนะข้างหน้ามีมงกุฎนะ
โอเคโอเคโอเค
ตรงนี้มั้ง
ปัญหาตอนนี้ต้องหนีวงก่อนไม่น่าไหวอ่ะดู
ทันไหม ไม่ไหวใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไปรอตลาด เจอกันตลาดนัดนะ
เฮ้ยรอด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 
อ้าวโอเคโอเค
เพื่อนเต็มเลยเพื่อนเต็มเลย <laughs> สวัสดีนาย
<laughs> โดนยิงไล่เหรอ อันนี้พี่ขึ้นโดรนนะฮะภาพถ่ายทางอากาศ โอเค
โอ
ไปต่อไป้ต่อไปต่อไปต่อเอ้า
ย นั่นไงโดนแล้วหืม
อืม
เราโดนจ่าอากาศนะ
โอเค ไปซื้อนู่นเลยแล้วกัน พี่ใครมีตังค์
มันล่อนตามเรามาโอ้โหแม่นจัด
เริ่มมีตังค์ไหมเมื่อกี้
ผมไม่มีตังค์แล้วเว้ยหมดแล้ว
เอเพื่อน
เอ้ยมาอยู่เอ้ยไม่เพิ่งเข้ากู
เอ
แหลก
Fight for your chance to redeploy.
ทีมทีมนี้ฆ่าไม่ตายครับบอกเลยฮะ ห้องน้ำ ไม่เลย
อยู่กูหลักนะฮะ
เพิ่งขึ้นกูหลักเหรอ
มันคือกูหลักให้
โอเค ดีดีดี ใครตบมืออะไรให้วะ ขอบคุณมากครับผม ลืมไปเราตั้งเราตั้งเสียง หลบไม่ทันโอเค ขอบคุณมากครับเราตั้งเสียงไว้นะฮะลืมเองครับ ลูกซองแม่งเลย มีเสียงคนขึ้นมาแล้ว
มืดจัดนะไม่เห็นเลยนะ
ยิงก่อน ไปแล้ว
อืมเรียบร้อย
Stand by.
ไม่สนแล้วเอ้าลมได้แค่นี้เหรอ โอเคไปละ
บอกเลยว่ามืดจัดจัด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีเขียวอ่ะ ทันเดอร์ตรงนั้นมี
ตรงไหนมี
ตรงตรงเรามีออกมาเลย
โอเคผมไปหาเพื่อนนะ
ล่อนไปรอพี่เลยโอเค ล่อนไปรอพี่เลย
Gas is moving.
ขอบคุณคุณ เอส ยู ที ครับ เขียวครับ
Be advised, part of your team is outside the safe zone.
เปิดไปฮะ
ไม่นี่ซอมบี้
<laughs> ตบมือกันอีกแล้วนะครับ โอเค อ่าลงไหนฮะ
คนคนคนยิงยิงบอสอยู่คนยิงบอสอยู่
พี่เอาสไนมากระบอกหนึ่ง เอาเหรอแจมไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่
โอเคแม่งมีแล้ววะหลบก่อน
ใช่ใช่คนมันยิงบอสอยู่
โอเคได้ปืนละ
Hostile dropping into the area.
เก็บก่อนกระสุน
Watch the skies.
โอเคพอได้ปืนได้ปะทะสู้เขาหน่อยวะ เสียงหน่อยเอ้าปืนดีนี่หว่า โอเค อุ้ยเจ๋งว่ะ เนียนๆตรงนี้ได้ไหม ไหนโอเค รถแม่งวิ่งผ่านพี่ว่ะ แล้วยืนทำไมวะเนี่ย โอเค เฮ้ยกระสุนเฉียว
เอ้าเพื่อนล้มเพื่อนล้มโอ้โหล้มไปแล้ว
เฮ้ยข้างหลัง โอเค
พี่มาได้ไหมหรือไงหรือไปตรงนู้นเลย
ถอยดีกว่ามั้งมันนอกวงอะ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่กำลังยิงใหญ่คนยิงบอสอยู่เมื่อกี้เพื่อนก็อยู่ข้างหลังโดนไปแล้วอืม
เอาเหรอ คือพี่เด่นมากเลยนะตอนนี้บอกเลยนู่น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 เห็นละ
ยิงหมอกไปก็ได้นะไม่เห็นหรอกถ้าไม่มีไนท์อ่ะ
เอ้ย โดนแล้วโดนแล้ว ขอบคุณมากครับ โอ้โหยิงโคตรแม่นโอเคเราเน้นกบอยู่แล้วเราฝึกกบมา ระดับหน่วยกบอยู่แล้ว โอเคเป็นแม็กเลย
แล้วมันมีแมวมีอะไรบ้างได้ยินเสียง ผมวิ่งมาชาร์จอะเออได้ยินเสียงแมวพี่
มีแมวด้วยเหรอ โอเค เจ๋งแจ๋ว
มันไปไหนวะ
มา พื้นที่สูงก่อนเลยอันดับแรก
เฮ้ยพี่มันหายวะ
นู่นไง ถอยมา
อย่ายิงสักนัดหนึ่ง
ที่ไม่สามารถ ไม่สามารถได้ ไม่สามารถ thunderz พี่ไม่สามารถ
ไปแล้ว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 
โอเค
ยิงยิงโอ้
มาตรงพี่อยู่เลย
ได้หนึ่งหนึ่งตัว
เจ๋งแจ๋ว
เป็นไงเอาจี
อาร์ พี จีอ่ะ ก็ว่าทำไมมันระเบิดอะไรวะเมื่อกี้
ดุดันดุดัน
มามามาวิ่งมาวิ่งมา cover ให้อยู่วิ่งมาวิ่งมา โหแล้ว หมอก
Gas is moving in. New safe zone located.
หมอกอยู่นี้ มืดด้วยนะมองอะไรไม่เห็นเลย
เหม็นเลยพี่
โอเค
ต้องมีไนท์อ่ะจริงอ่ะ
ทันเดอร์มีตังค์อ่ะเพื่อนบอกให้ไปซื้อ
Supply crates are restocked.
หน่อย
ได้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 
Advise you load up now.
ใกล้ๆเลย อู้บูเช่ตนคิวอ่ะ
อืม เอาจนตายอ่ะ
เดียโบอ่ะไอตัวเดียโบแน่เลยนะ
ใช่ใช่
เจ๋งแจ๋ว ทีมเราฆ่าไม่ตายอยู่แล้ว ระวังโดนกล้องจับความร้อนนะครับพี่ชุย โอเค เนี่ยแหละเรายังหาไม่เจอเลยกด
แค่ไนท์ยังหาไม่เจอเลยนะ
ครับตั้งแต่เล่นมานะฮะ วันนี้
แต่แพทแพทแพทก่อนเจออย่างบ่อยนะ เออรถรถรถพี่
Gas is closing in.
ไอฉากไนท์อะนะ ไม่อยากเปิดเลยว่ะ เฮ้ย
Move to the safe zone.
โดนไปหนึ่ง
เอ้า วงบีบไวยังอะ
ใช่ใช่วงบีบไวมาก
โห โอเค
เดี๋ยวผมวิ่งมาข้างหน้าเลยพี่ให้ไวให้ไว
กำลังไป เพื่อนทำไมฉีกออกไปข้างนอกอ่ะ
ผมนี่ไงพี่ฉี่ออกมา
เพื่อนเพื่อนสีเหลืองอ่ะ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยมีรถว่ะขวามือเราอ่ะ
ใช่ใช่มันมีรถอยู่ผมก็ยิงมันอยู่
แบล็กเซลโอเคครับผม ทำไมมันสตาร์ทรถทิ้งไว้
ไม่ไม่ไม่ มันลงมันลงมันลง
เป็นไง เฮ้สวย
อืม แม่นจัง
โอ้เปลี่ยนแม็กเพื่อนสวยเพื่อนชาร์จเพื่อนชาร์จเจ๋ง เจ๋งเพื่อน ไปไหนวะ เราใส่ชาร์จอยู่แล้วอ่ะ ไปไหนแหละ
หายอ่ะเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
วิ่งก่อนไปไป มันมุดลงข้างล่างแน่เลยเนี่ย โอเคครับผม ไปฮะ
ใช่เหรอพี่
สวัสดีผู้ติดตามใหม่ครับผม ไปเอาแหวนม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 าโอเค
เกาะไม่มีตอนเนี้ย
ขอพี่ป่ะพี่มีสามแผ่นไหม
ได้ได้ได้เข้าวงเข้าวงก่อน
ปีนก่อนไม่รู้แหละเฮ้ยโอเค
Enemy dropping into the A O.
Enemy soldier incoming อยู่ไหนวะ
มามาพี่
มัน coming ตรงไหนวะ อยู่ไหน
ขอหน่อยอยู่ข้างล่างพี่
มันลงไปหามันลงไปไหมโอเค
โอเคโอเคได้ได้ละ
เฮ้ยอยู่ตรงก้นเลยโอเคเฮ้ยข้างบนปะวะ
Got gas inbound. Safe zone relocated.
มามาพี่มามาเอาเกาะเอ้ย
ไม่ใช่เว้ยเฮ้ย เฮ้ยร่วงเรียบร้อย
โอ้โหข้างในข้างในพี่ซื้อ
แม่งเอ้ย
Got a loadout drop inbound.
เออเฮ้ยหนู เออ ขออนุญาตซื้อทีมเลยแล้วกันนะ ตังค์ไม่พอ
พี่พี่ พี่พี่มี เอ เอฟ เค ตัวหนึ่งตรง mark mark แดง mark แดง
ปักแดง
mark แดง mark แดงเร็วเร็วเร็วให้ไวให้ไวให้ไว
กำลังไป
มาเต็มเลยมาเต็มเลยมาเต็มเลย
ชุบก่อนไหมเนี่ย
เร็วมา เดี๋ยวเดี๋ยวมามาตรงนี้ชุบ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 
มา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 เร็ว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 
ชุบดิชุบดิ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
เออพี่ซื้อเต็มเลยพี่ตอนนี้
มีคนมีคน มีคนเกิดแล้วไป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 แล้ว บอก เอฟ ซี ใจเย็นๆนะฮะ
เอ้ยเอารถไปรถไปรถไป
กลับมา ที่ วิ่งนำก่อน
Advise you move to the safe zone now.
มาเร็ว เอาของไหมเอาของไหมเอาของไหม เฮ้เราความเร็วของปีศาจอยู่แล้ว ปืนอะไรดีวะ โอโอเค ไป เข้าในไหม
เออรถไม่ต้องเลยว่ะ
เออรถไม่ต้องแล้วมึงเด่นเกิน
ไปซื้อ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 
เพื่อนรอก่อนนะครับเพื่อน
แน่ๆซื้ออยู่หน้าเนี่ย
โอเคเจ๋งแจ๋ว เกาะเอาเกาะไหมเอาเกาะไหมใส่เกาะกันไหมใส่เกาะกันไหมมานี่มานี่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 มานี่มานี่
ได้ได้ได้
เอาไปสองชุดโอเค
เฮ้ยผมผมมีผมมีนี่อยู่
โอ้ย มีดีกว่าพี่อีกนะเราเนี่ย เงียบซะด้วยซอง
พี่พี่โยนตังโยนตังเดี๋ยวได้ซื้อเลย
เอาไปหมื่นสี่ เอาให้พอเดี๋ยว cover ให้ไป
เดี๋ยวได้ซื้อเติมก่อนเติมก่อนเฮ้ยข้างบนข้างบนข้างใน
ห้องดีด้วย
อือหือ ไม่ทัน
เฮ้ยมันเกินอ่ะโอ้โหย
อู้ ตาย ก่อน
Twenty-five remained. Learn from the loss. Failure is a wise teacher.
บ้าเอ้ยลูกซอง
โอเคครับอย่างน้อยลำดับก็ดีขึ้นนะฮะ
อ่านะฮะ
โอ้โห
เติมเกาะจุดผิดไปหน่อยแม่งมันเป็นจุด จุดมันเป้าไปดิไอ้พวกนี้
จุดจุดเราต้องพร้อมก่อนแล้วค่อยบวก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่